เนี่ย ผักบุ้งเวลาเราตัดยอดมันก็ขึ้นอีกเหมือนเดิม
ผักบุ้ง ผักทอดยอดใช่ไหม
ใช่ ได้ทานทั้งปี
บรรยากาศนะครับ ท้องฟ้าสวยจังเลย ท้องทุ่งป๊าดท้องฟ้าทำไมสวยจัง นี่นะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ โอ้
ยาย
ท้องฟ้า สวยจัง ผักบุ้งนะครับ ผักทอดยอด <laughs> นี่นะครับ อยู่แบบสมถะ อยู่แบบพอเพียง เพียงพอแล้วก็พอใจ อยากกินก็กิน ไม่อยากกินก็ไม่เก็บ นะ ไม่ต้องไปซื้อ
โอ้ยวันนี้ลูกชายมาช่วยด้วย
ไหนอ่ะ โอ้โห
หันหน้าดู คนหล่อ
ไม่เอาค่ะ
<laughs>
เราจะเข้าไปได้ไหม
อ่า
มันได้ไหมอ่ะ
ได้
ผักบุ้งนะครับ
อ่ะเอาเก็บไว้เอาไปแช่น้ำมันก็กินได้หลายวัน จะได้ไม่ต้องเก็บบ่อย
เอานี่คือเรายังกินไม่ได้เราแช่ไว้เหรอ
แช่ไว้เอาผัดก็ได้ เอาลวก
เอากินได้ยัง
กินสดก็ได้เอานี่เอาเดี๋ยวแม่เก็บอีกเผื่อพี่กิ่งมาพี่กิ่งได้
ไหนดูที่ยอดเยอะไหม
ถุงมันเต็มแล้วอ่ะ
หันมาดูที่ยอดเยอะไหม
ว่าว่าอย่างนี้อย่างคือล้ม
โอ
มองนกดูดิ
อ่ะพ่อ